พี่เปิ้ลโดนมิจฉาชีพหลอกค่ะทุกคน แต่หลอกไม่สำเร็จนะ พี่เปิ้ลจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเขามาในรูปแบบไหนเป็นกระบวนการที่น่ากลัวมากเลยค่ะทุกท่าน เปิ้ลจะเล่าให้ฟังนะคะ เริ่มต้น คือพี่เปิ้ลขายของออนไลน์ใน Shopee ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีข้อความข้อความหนึ่งทักมา บอกว่าสนใจจะซื้อกระเป๋าผ้าจำนวนมาก แต่ว่าค่าส่งมันแพง รบกวน add ไลน์หน่อยนะคะ แล้วทีนี้พี่เปิ้ลก็เลย add ไลน์เข้าไป พอพี่เปิ้ล add ไลน์เขา เขาก็ทักมาตอบกลับพี่เปิ้ลมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ไซส์นี้จำนวนนี้นะคะ แล้วของพี่เปิ้ลในสต็อกไม่พอส่ง พี่เปิ้ลก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอวันเสาร์พี่เปิ้ลจะส่งให้ได้ แล้วเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวให้เข้าไปคุยกับลูกค้าเลยดีกว่า เพราะเขาเป็นตัวกลางระหว่างลูกค้ากับเรา แล้วเขาก็เปลี่ยนพี่เปิ้ลจากที่คุยกับเขาให้ลิงก์มาเข้าไปที่ไลน์นะคะ ไปที่ไลน์ที่เป็นกลุ่มไลน์ขายออนไลน์ของบริษัทหนึ่ง ซึ่งพี่เปิ้ลก็ไม่รู้จักเหมือนกัน พี่เปิ้ลก็ไป search ใน Google ก็ไม่มีนะคะ ตรงนี้ พี่เปิ้ลก็เอะใจแล้วหนึ่ง พอเข้าไปคน 275 คนในนั้น ที่เขาแชทกันซื้อขายของกันวุ่นวายปุ้งปิ้งปุ้งปัง แล้วเขาก็บอกพี่เปิ้ลว่าให้พี่เปิ้ลน่ะเอาภาพกระเป๋าผ้าของพี่เปิ้ลนะคะลงไปในกลุ่ม พอพี่เปิ้ลโพสต์ลงไป ก็มีคนทักสนใจจะสั่ง 600 ใบ กระเป๋าผ้า 600 ใบ แล้วทีนี้เขาก็ให้พี่เปิ้ลนะคะคำนวณเงินให้ว่าเท่าไหร่ทั้งค่าสินค้าและค่าส่ง พอพี่เปิ้ลคำนวณเงินไปให้ ยอดตั้งไว้เลยนะคะ ประมาณ10,000 กว่าบาท เสร็จปุ๊บพี่เปิ้ลก็แจ้งเลขบัญชีในการโอนเงิน แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าถ้ายังไงโอนเสร็จรบกวนแจ้งที่อยู่จะส่งด้วยนะคะ เขาก็ลบเลขบัญชีพี่เปิ้ลทิ้ง แต่เขาจะให้พี่เปิ้ลสมัครในเว็บไซต์เพื่อที่จะเป็นสมาชิกในการขายสินค้าในเว็บไซต์ของเขา แล้วพอพี่เปิ้ลกดลิงก์เข้าไปปุ๊บ แต่เงินนะคะ อันนี้ย้อนนิดนึง ลูกค้าโอนเงินมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าโอนเข้าคนกลางของบริษัท ซึ่งคนกลางเนี้ยเขาจะต้องโอนเข้ามาที่บัญชีของพี่เปิ้ล และพี่เปิ้ลก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะลูกเล่นมาละ แล้วทีนี้เขาก็ให้พี่เปิ้ลกดลิงก์เพื่อที่จะสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ ใส่เลขบัญชีธนาคาร ใส่เลขอะไรต่างๆ นานา แล้วก็พอกดลิงก์ไปก็จะเป็นคนหนึ่ง เป็นไลน์ของอีกคนหนึ่งพนักงานคนหนึ่งที่แนะนำว่าเราจะต้องทำ3กิจกรรมให้ครบ นั่นก็คือเราจะต้องซื้อสินค้าในเว็บของเขา3ครั้ง แต่ทุกครั้งนั้นก็จะได้เงินและก็กำไรโอนกลับเข้ามาเข้าบัญชีพี่เปิ้ล ครั้งแรกพี่เปิ้ลโอนไป 752 บาท แล้วเขาก็ให้พี่เปิ้ลถอนออกมา 766 บาท ครั้งที่2 ก่อนที่จะได้เป็นสมาชิกเขาอีกต้องโอนครั้งที่2เลือกสินค้าพี่เปิ้ลโอนไปเขาก็ให้กำไรมาอีกน้อยหนึ่ง แล้วครั้งที่3จะไม่ใช่ยอดร้อยนะยอดหลักพันเกือบ 3,000 นะคะ ใครพี่เปิ้ลโอนไปและพี่เปิ้ลจะได้เงินคืนเท่านี้แล้วเขาถึงจะ อนุมัติยอดเงินที่ลูกค้าสั่งกระเป๋ากับพี่เปิ้ลเพื่อที่จะให้พี่เปิ้ลได้รับเงินแล้วก็ที่อยู่นั้นพี่เปิ้ลจะต้องโอนยอดครั้งที่3เนี้ยไปให้เขาก่อน พี่เปิ้ลคิดว่าพี่เปิ้ลรับความเสี่ยงนี้ได้ พี่เปิ้ลก็ลองโอนไป แต่ว่า เขาจะทำเป็นระบบมากเลยนะคนที่อยู่ในกลุ่มน่ะเหมือนกองเชียร์กองแตกกันดีมากเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเลยนะ สั่งของนั่นนี่อันนั้นอันนี้โอ้โห ทุกอย่างเหมือนจริงมากทุกคน แล้วพอพี่เปิ้ลโอนไปปุ๊บ พี่เปิ้ลได้เงินคืนมาอีก ได้กำไรมาอีก150กว่าบาท ทีนี้เขาก็บอกว่าอ๋อลูกค้าคะ เขาลักษณะคล้ายๆเหมือนเขาแจ้งผิด ก่อนที่เราจะเป็นสมาชิกและรับออเดอร์10,000 กว่าบาทนั้นได้เราจะต้องซื้อสินค้าอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนเกือบหมื่นเยอะมากแล้วก็ได้กำไรกลับคืนมาเยอะด้วย พี่เปิ้ลก็เลยบอกว่าพี่เปิ้ลขออนุญาตนะคะไม่สมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์นี้แล้วก็รบกวนคืนเงินให้ลูกค้าด้วยแล้วพี่เปิ้ลก็แจ้งลูกค้าคนนั้นว่าพี่เปิ้ลต้องขออภัยที่พี่เปิ้ลไม่สามารถขายกระเป๋าให้ได้ โอ้โหคุณคะส่งไลน์มาด่าพี่เปิ้ลวุ่นวายกันตั้ง 5-6 คนบึ้มบอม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  โอ้ my god คือเขาเป็นกระบวนการที่แบบถ้าใจไม่แข็งพอเนี่ยหนึ่งความโลภอาจจะทำให้เราอยากได้เงินก้อนนั้นเราก็ต้องหาเงินโอนให้เขาเยอะมากขึ้นนะคะเราต้องมีสติมากๆเลยนะคะเพื่อที่เราจะไม่โดนมิจฉาชีพแก๊งนี้หลอกได้ นะคะแล้วก็ สองเลยเขาจะมีกระบวนการกฎหมายอันนั้นอันนี้อันโน้นเข้ามาพูดกับเราถ้าเราไม่ทำตามกติกานั่นนี่เราจะเสียอย่างนั้นอย่างนี้เข้าแจ้งความอย่างนั้นอย่างนี้พี่เปิ้ลก็เลยบอกว่าเชิญเลยค่ะเดี๋ยวรอรับที่บ้านนะคะส่งมาได้เลยค่ะ เราต้องใจแข็งเราต้องมีสติมากเพราะมิจฉาชีพแก๊งนี้น่ากลัวมากเลยทุกคนเขาจะมาในหลายรูปแบบมากพี่เปิ้ลก็เลยออกมาเตือนทุกท่านนะคะพ่อแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของเรา บางคนเห็นว่ามันเป็นโอกาสดีได้ขายของได้เงินได้นั่นได้นี่ อะไรก็ตามที่มันได้มาง่ายๆมันผิดปกติให้เราคิดแบบนี้ก่อนนะคะ อะไรที่ได้มาง่ายๆมันคือผิดปกติเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องสมัครสมาชิกต้องซื้อนั่นซื้อนี่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงจะได้เข้าร่วมเขานั้น อันนั้นคือให้กากบาทตั้งหมายเหตุไว้ก่อนเลยนะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากแค่มาเล่าว่า มิจฉาชีพเยอะมากเราต้องมีสติในการเล่นโซเชียลนะคะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขนะคะสู้ๆค่ะ